อ่ะมาต่อกันเลยนะครับในกลุ่ม F นะครับผมสำหรับกลุ่ม F นะครับผมทีมที่เข้ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะผมก็มี ห้าแปดสอง นะผม หนึ่งห้าสองหนึ่ง สองสี่แปด แล้วก็ สองเจ็ด นะครับผม นะครับ King อ่าสายนี้นะผม Kingdom ห้าแปดสอง กับ สองสี่แปด เนี่ยปีที่แล้วนะครับผมเข้ารอบ แปด ทีมทั้งสอง King เลยนะครับผมน่าจะเป็นสายที่แข็งและดุเดือดอีกสายหนึ่งเลยนะสำหรับอาสาย F นะครับผมห้าแปดสองเนี่ยปีที่แล้วเข้ารอบสี่ทีมสี่ทีมสุดท้ายด้วยนะเราไปแพ้สองร้อยมานะผมโอเคเรามาดูคู่แรกกันครับระหว่างห้าแปดสองกับหนึ่งห้าสองหนึ่งนะผมเรามาดูห้าแปดสองกันก่อนนะครับผม ผมบอกก่อนว่าห้าแปดสองจริงๆมีคนไทยเล่นอยู่ด้วยนะครับผมหลังนี้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูแต่ผมไม่แน่ใจว่าพี่อาร์มนะครับผมพี่อาร์มแกยังเล่นอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเพราะว่าเห็นเงียบๆไปพอสมควรเลยนะผมเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดแกเล่นจริงๆนะเลเวลแกน่าจะหกสิบได้ไม่ยากนะผมเห็นเงียบๆไปไม่แน่ใจว่าแกยังเล่นอยู่หรือเปล่านะนะครับผมก็สำหรับ Kingdom นี้นะผม ดีกีสี่ทีมสุดท้ายปีที่แล้วน่าจะการันตีได้ว่าเป็น Kingdom ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะผมแล้วก็ดูขุมกำลังนะผม เอ่อถึงแม้จะมีคนออกย้ายไปบ้างนะผมแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่โหดอยู่นะครับผมคนเก่าๆก็ยังถือว่า มีเหลืออยู่ พอที่จะ ให้ Kingdom เนี้ยน่าจะเข้ารอบแปดทีมไปได้นะผมแต่ก็เดี๋ยวต้องไปวัดกับสองสี่แปดเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเนี่ย สอง King เนี้ยสูสีนะสูสีเลยแหละสูสีเลยแหละนะครับผมอ่ะมาดูเลเวลของ Kingdom นี้กันอยู่แบบแบบมาดูเลเวล Kingdom นี้กันบ้างนะผมอัดมาหลาย King เหนื่อยแล้วเหมือนกันเสียงเริ่มไม่มีอ่ะ Kingdom นี้นะผมก็เลเวลหกสิบมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะครับผม สี่ห้า คนถือว่า เยอะพอสมควรเลยนะผมเลเวลห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าอะไรเงี้ยมีค่อนข้างเยอะนะผมอันนี้ยังไม่รวมที่ อ่าที่เขาเข้าไปในสนามรบโบราณนะตอนนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเช็คกันดีๆอีกทีนึงดีกว่าไปดูที่พระราชวังนะครับผมสำหรับ Kingdom นี้นะผมไปดูที่ top ร้อยของพวกโจมตีป้องกัน เอช พี อะไรเงี้ยก็เห็นได้อยู่เยอะแยะนะครับผมอ่ะมาดูนะครับผมตัวนี้นะผมหลังนี้โหดแน่นอนนะผมมีติด top ร้อยด้วยนะครับผมอ่ะก็มาดูขุมกำลังนะครับผมอ่าหลังนี้นะผมก็เคยเป็นราชาของ Kingdom สองสามหนึ่ง มาก่อนนะผมแล้วก็ย้ายมาอยู่ห้าแปดสองนะครับผม โอ้โหดโหดหลายหลังเลยนะครับผมโหดโหดหลายหลังเลยสำหรับห้าแปดสองเนี่ยจริงๆแค่พูดชื่อ Kingdom ก็น่าจะการันตีได้ในในระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับผมว่า Kingdom เนี้ย ใครอยู่ Kingdom นี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดหลายหลังอ่ะ Kingdom อย่างอย่างหลังนี้ก็เข้าไปในสนามรบโบราณนะก็จะไม่ได้เห็นในบอร์ดอ่าเลเวลหกสิบเมื่อตะกี้นะครับผม โอ้ ถือว่า Kingdom นี้นะครับผมเป็น Kingdom เต็งๆอีก Kingdom หนึ่งเลยนะครับผม Kingdom นี้เป็น Kingdom เต็งๆอีก Kingdom หนึ่งเลยอ่ะไปดูบอร์ด เค วี เค กันสักเล็กน้อยครับผมสำหรับ Kingdom ห้าแปดสองนะครับผม ก็เป็น Kingdom ที่สถิติ เค วี เค ชนะมาค่อนข้างเยอะนะครับผมมีแพ้เก้าสิบเจ็ดนะครับผมเก้าสิบเจ็ดนี้ก็มีคนไทยอยู่นะนะครับผม ก็ถือว่าสถิติสวยพอสมควรแล้วก็แพ้ Kingdom หนึ่งแปดศูนย์หกนะผมก็ไม่แปลกใจนะผมมีแพ้หนึ่งห้าสี่หนึ่งนะครับผมห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ สองอ่าเนี่ย Kingdom หนึ่งศูนย์สองเก้าเป็นอีก Kingdom หนึ่งที่ผมว่าเออแปลกใจที่ตกรอบเหมือนกันนะ มีแพ้สามเก้าสี่นะครับผม วับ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 สถิติมาก็สวยอยู่โอ้เนี่ย Kingdom มาเคยเจอสองสี่แปดด้วยนะครับผมสองสี่แปดก็อยู่สายเดียวกันอย่างที่ผมบอกว่า Kingdom นี้เอ้ยสายเนี้ยห้าแปดสองกับสองสี่แปดเนี่ยเคยเข้าแปดทีมทั้งสอง Kingdom นะผมก็ถือว่าน่าจะเป็นเอ่อเดือดเดือดในรอบ ถ้าเกิดเขาผ่านไปสู่รอบตัดเชือกนะน่าจะเดือดเดือดพอสมควรนะครับผมอ่ะ ถือว่าเป็น Kingdom ที่ เก่ง Kingdom หนึ่งเลยนะครับผมห้าแปดสองการที่เขารอบเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ฟลุกหรอกนะครับผมฝีมือ Kingdom นี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงนะผมไม่แปลกใจที่เขาเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายปีที่แล้วนะผมถึงแม้ว่าปีนี้นะครับจะมีคนย้ายออกไปบ้างนะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่า อยู่ในศักยภาพที่พร้อมจะเข้าแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันนะนะครับผมถ้าเกิดมองในมุม เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย อาจจะไปลำบากหน่อยตอนเจอสองสี่แปดแต่ว่า ก็ไม่ได้น่าเกลียดที่จะเข้าแปดทีมสุดท้ายนะครับผมอ่ะโอเคก่อนถึงแปดทีมสุดท้ายเรามาดูคู่แข่งของเขากันก่อนในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนะผมมาดูหนึ่งห้าสองหนึ่งกันบ้างนะครับ Kingdom หนึ่งห้าสองหนึ่งถือว่าเป็น Kingdom ที่ มีผู้เล่นระดับสูงพอสมควรนะครับผมพอสมควรพลังรบ กิลอาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะผมแต่ว่าศักยภาพของแต่ละคนถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะผมถ้าเกิดสมมติไปดู top ร้อยเนี่ยก็มีติด top ร้อยอยู่ สองสาม คนเหมือนกันนะครับผมหลังโหดๆก็จะเป็นหลังนี้เนาะน่าจะเป็นตัวชูโรงของ Kingdom นี้นะครับผมหลังนี้เลยนะผมแล้วก็จะมีหลังนี้ก็โหดอยู่เหมือนกัน นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองดูกิลเขาคร่าวๆกันนะครับผม วับวับวับนะ เว้ยกดผิดอ่ะลองดูก่อนนะครับผมพลังรบเขาอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเอ่อตัวชูโรงเขาค่อนข้างจะ โหดอยู่เหมือนกันนะครับผม พลังรบจำนวนคนอาจจะดูเป็นรองห้าแปดสองอยู่เยอะพอสมควรนะผมแต่ว่าเอ่อมาได้ในระดับสามสิบสองทีมสุดท้ายเนี่ยสำหรับหนึ่งห้าสองหนึ่งผมว่าไม่ได้ฟุกแล้วแหละนะครับผมไม่ได้ฟุกแล้วลองไปดู เลเวลของเขากันครับผม Kingdom นี้ก็จะมีเลเวลหกสิบอยู่ เหมือนมีคนสองคนแหละจริงๆน่าจะมีอีกน่าจะเข้าไปที่สนามรบโบราณกันอยู่นะครับผมเห็นอยู่จริงๆเหมือนเคยเห็นอยู่ประมาณสัก สองสาม คนนะครับผมแต่ว่าเลเวลเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดพูดถึงกำลังคนเนี่ยอาจจะสู้ห้าแปดสองไม่ได้แต่ผมคิดว่าเอ่อเทคนิคของเขาน่าจะ ไม่แย่พอไม่แย่เลยนะสำหรับหนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับผมเพราะว่า นี่มีหลังนี้มั้งหกสิบอ่ะเนี่ยครับผมก็มีหลังนี้อีกหลังนึงเพราะว่าจากที่ผมเคยเจอใน แอบตามดูนะผมเคยเจอเขาสมัยตอนที่ เล่นทะเลครับผมสงครามทะเลเขามายึดวงยึดยึดวังอะไรเงี้ยก็ถือว่ามีเทคนิคอะไรพอสมควรนะครับผมมีเทคนิคอะไรพอสมควรทีมเวิร์คเขาก็ค่อนข้างดีนะหมายถึงว่าการ on การอะไรเงี้ยนะนะครับผมอ่ะไปดูสถิติ เค วี เค กันนิดหนึ่งครับผมสำหรับ เค วี เค หนึ่งห้าสองหนึ่ง นี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะถือว่าสูงเลยนะนะครับผมเพราะว่า รู้สึก Kingdom เขาสิบดาวมั้งสิบหรือสิบเอ็ด สิบเอ็ดดาวนะครับผม เค วี เค มา จากล่าสุดที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้มีแพ้สองสี่สอง หนึ่งแปดศูนย์หกเนาะ นะครับผมโอ้ชนะสามเจ็ดสองมาด้วยนะเนี่ย นะครับผมโอ้เคยชนะสองสี่แปดมาด้วยนะครับผมสองสี่แปดก็ถือว่าอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะสายนี้เหมือนกันเนาะอยู่ในสายนี้เหมือนกันนะผมแล้วมีแพ้สองห้าหกนะครับผม อ่ะก็ส่วนใหญ่ที่แพ้ก็แพ้ king ใหญ่ๆนะครับผม king ใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เคยชนะ king ใหญ่ๆมาเหมือนกันอย่างห้าสองสามเนี่ยตอนนี้ก็อยู่สามสิบสองทีมเหมือนกันนะครับผมมีสามสองเจ็ด สามเอ้ยสามเจ็ดสองเนี่ยที่เคยชนะมาก็อยู่สามสิบสองทีมเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าหรือสองสี่แปดเนี่ยอยู่สายเดียวกันเลยนะครับผมแต่อยู่ด้านล่างนะผมก็ถือว่าเอ่อ เค วี เค สถิติค่อนข้างสวยงามนะผม แต่ ขุมกำลังคนอย่างที่ผมบอกครับผมว่าอาจจะเป็นรองห้าแปดสองอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมถึงต่อให้ผมอาจจะชอบมีความชอบส่วนตัวนะครับมีความชอบส่วนตัวนะครับผม ตัวชูโรงเขาอาจจะโหดนะครับผมแต่ว่า ศึกพยัคฆ์มังกรเนี่ยมันเล่นกันเป็นทีมแล้วก็ใครเอาตรงๆใครจำนวนคนเยอะกว่าก็มีข้อได้เปรียบนะครับผมซึ่งมองจากจำนวนคนแล้วเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งห้าสองหนึ่งน่าจะเป็นรองห้าแปดสองอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับคู่นี้ผมยังคิดว่าห้าแปดสองนะครับผมน่าจะชนะเข้าไปได้ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเรามาดูกันข้างล่างครับผมมาดูสองสี่แปดกับสองเจ็ดครับผมเรามาดูสองสี่แปดกันก่อนนะครับผมเป็นอีก kingdom หนึ่งที่ปีที่แล้วเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผม สำหรับ Kingdom สองสี่แปดนะผมก็เป็นอีก Kingdom หนึ่งที่ปีที่แล้วผ่านเข้ารอบแปดทีมอย่างที่ผมบอกครับผม กำลังรบหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะที่ผมเห็นนะครับผมก็ยังอยู่กันครบนะครับผมซึ่ง Kingdom นี้ก็ถือว่าเป็น Kingdom ใหญ่ๆ Kingdom หนึ่งเหมือนกันนะครับผมศักยภาพของกำลังรบของเขาก็ค่อนข้างที่จะ มีเยอะพอสมควรนะผมไปดูตาม top rank ร้อยอย่างเงี้ยก็มีติดอยู่บ้างนะครับผมไม่บ้างมีหลายคนอยู่หลายหลังอยู่นะครับผม ศักยภาพของเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของเกมนี้เหมือนกันนะครับผม Kingdom สองแปดอ่ะสองสี่แปดนะครับผมอ่ะไปดูเลเวลเขากันหน่อยนะครับผมก็จะมีเลเวลหกสิบอยู่สามคนนะครับผมห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดไล่ๆลงมานะครับผมก็ถือว่ามีผู้เล่นระดับสูงอยู่จำนวนพอสมควรนะครับผมพอสมควรนะครับผมแล้วก็ดีกรีเขาปีที่แล้วผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายก็แน่นอนว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมเราไปดูเอ่ สถิติ เค วี เค เขากันสักนิดหนึ่งนะครับผม เค วี เค เขาก็ค่อนข้างที่จะชนะมาเยอะนะครับ รู้สึกตอนนี้เป็น king สิบดาวป่ะไม่แน่ใจ สิบเอ็ด ดาว โอ้ สิบเอ็ด ดาวเลยนะครับผม ถือว่าชนะมาค่อนข้างเยอะนะครับผมชนะ หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ด หนึ่งแปด หกแปดแปด หนึ่งสามเก้าสี่ หนึ่งห้าสองเจ็ด นะครับผม มีแพ้ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เนาะนะชนะ สองสามเก้า หนึ่งเก้าเก้าห้า ห้าเจ็ดเจ็ด อ่ามีแพ้ หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะครับ เจอกันสายบนนะ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ โอเค ก็ส่วนใหญ่ชนะ มาซะเปอร์เซ็นต์ชนะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้เจอแบบ king ใหญ่ๆมากนะไม่ยังไม่เห็นว่า ไม่เคยเจอแบบสองร้อยอะไรอย่างงี้นะจากที่ผมดูนะครับผม โอ้มีชนะ หนึ่งห้าสี่หนึ่ง มาด้วยไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น โอ้มีชนะ ห้าแปดสอง มาด้วยนะครับ เคยชนะ ห้าแปดสอง มาด้วย ห้าแปดสอง นี่ก็คือสายบนเนาะ อืมถือว่าเป็น kingdom ที่น่ากลัวทีม kingdom หนึ่งเลย มีความรู้สึกว่า น่าจะ สูสีกับ ห้าแปดสอง นะครับผมสูสีกับ ห้าแปดสอง ในสายข้างบนนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นอีก kingdom หนึ่งที่เป็นตัว ตัวเต็งๆเหมือนกันนะสำหรับสายนี้ที่ผมว่าน่าจะเดือดเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้ว สองสี่แปด ก็สามารถเข้ารอบ แปด ทีมไปได้เหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกจะไปพลาดท่า ถ้าเกิดจะไม่ผิดน่าจะเป็น สามเก้าสี่ น่าจะเป็น สามเก้าสี่ นะครับผมอ่ะโอเค เรามาดู kingdom สุดท้ายของกลุ่มนี้กันครับผม สองเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สำหรับ Kingdom สองเจ็ด นะผมก็ชนะเอ่อ Kingdom หนึ่งศูนย์ศูนย์หก มาได้น่าจะไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเรามาดูกำลังของ Kingdom สองเจ็ด กันบ้างก่อนนะครับผม Kingdom นี้นะครับผมเป็น Kingdom ของฝั่งยุโรปเนาะน่าจะเป็นฝั่งยุโรปนะครับผม ก็มาดูกันก่อนนะครับ ตัวหลักๆของเขานะครับน่าจะเป็นหลังนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ในติด top ร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหลังหนึ่งก็คือหลังนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ใน top ร้อยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมี status ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมเอ่อ สองหลังสองหลังนั้นนะครับหลักๆนะครับผมที่เห็นนะ หลังอื่นก็สูสีคู่คี่กันไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมองในขุมกำลังรบแล้วเนี่ยสองเจ็ดดูยังจะเป็นรองเอ่อสองสี่แปดอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าจากที่เห็นแล้วไล่ๆดูเนี่ยนะน่าจะมีสองหลังนั้นนะผมที่เป็นตัวชูโรงหลักๆนะครับผมลองมาดูหลอดเลเวลของเขานะครับผมอ่ะเนี่ยครับผมเลเวลของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจริงๆมีเข้าไปในสนามรบโบราณเนาะจากหกสิบเมื่อกี้ครับผมที่เป็นอ่าราชานะนะครับผมก็จะมีหกสิบอีกคนนึงก็น่าจะมีหกสิบสองคนแล้วก็ไล่ออกมาห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้าอะไรเงี้ยดูแล้วจากเลเวลแม่ทัพเนี่ย สองสี่แปดยังดูได้เปรียบเยอะกว่าพอสมควรนะครับผมสำหรับ คู่นี้นะผมระหว่างสองสี่แปดกับสองเจ็ดนะครับผม มาถึงขนาดนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ฟลุกหรอกจริงๆแล้วเขาก็เก่งนะครับผมแต่แค่กำลังรบของเขาครับอย่างที่บอกว่า ศึกพยัคฆ์มังกรใครมีจำนวนมากกว่าก็ได้เปรียบนะครับผมอ่ะมาดู เค วี เค กันสักเล็กน้อยนะผมสถิติ เค วี เค ของสองเจ็ดก็ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะผมก็มี แพ้ชนะค่อนข้างที่จะ สูสีพอๆกันนะผมสูสีพอๆกันดูสถิติใหม่ๆนะผมถ้าเกิดนับประมาณไม่เกินหกเดือนเนี่ยก็ น่าจะชนะกับแพ้พอๆกันนะผมก็ มีแพ้ห้าแปดสองนะผมก็อยู่สายข้างบนสายเดียวกันนี่แหละนะครับจะอยู่เส้นข้างบนนะผมแล้วก็แพ้หนึ่งสามสี่หนึ่ง เนาะ แล้วก็มีแพ้สี่เก้าสามแพ้หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับผมแพ้หนึ่งเก้าศูนย์ห้าก็ถือว่า แพ้ห้าสองศูนย์ก็ถือว่า แพ้ชนะถือว่าสูสี พอๆกันนะครับผมก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับผม Kingdom นี้ก็อยู่ที่แปดดาวนะครับผมไม่ได้เป็นสถิติไม่ได้สูงมากนะครับผมสำหรับ เค วี เค นะครับผม ก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่แหละแต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับ Kingdom ระดับสูงขนาดนั้นนะผมก็จะมีตัวหลักๆผมคิดว่าตัวหลักๆของเขาก็น่าจะเป็นสองหลังนี้นะครับผมสองหลังนี้อุ้ยไม่ใช่หลังนี้ นะครับผมตัวหลักๆของเขาน่าจะเป็นสองหลังนี้ เอ่อสำหรับรอบนี้ที่เจอกับสองสี่แปดผมก็มองว่า น่าจะยากหน่อยนะสำหรับสองเจ็ดนะครับผมน่าจะยากหน่อยสำหรับสองเจ็ดเพราะว่าขุมกำลังคนดูแล้วสองสี่แปดดูน่าจะมีภาษีดีกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็กำลังคนก็ดูเยอะกว่าด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับภาพรวมในกลุ่ม F นะครับผมสำหรับเส้นข้างบนนะครับผมสายข้างบนผมคิดว่าห้าแปดสองน่าจะชนะหนึ่งห้าสองหนึ่งไปได้ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะผมไม่ได้ลำบากเท่าไหร่แล้วก็สายข้างล่างนะผมน่าจะเป็นสองสี่แปดนะผมเอาชนะสองเจ็ดเข้าไปได้นะผมแล้วก็ รอบตัดเชือกเนี่ยห้าแปดสองกับสองสี่แปดน่าจะ สนุกกันพอสมควรนะผมเพราะว่าสองทีมนี้ปีที่แล้วผ่านเข้ารอบแปดทีมทั้งสองทีมนะผมโอเคอันนี้ภาพรวมกรุ๊ป F นะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมโอ้ทำมาถึงกรุ๊ป F แล้วเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกรุ๊ปต่อไปกันดีกว่าครับผมสำหรับกรุ๊ป F น่าจะแค่นี้นะครับผม